ครับสำหรับโครงการประกวดนวัตกรรมอาหารฉายรังสีนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมากระตุ้นเรื่องของ การพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมอาหารใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับโดยมีการเอาเทคนิคทางรังสีมาประยุกต์ใช้ซึ่งสามารถจะมีประโยชน์ให้กับ การพัฒนาด้านอาหารหลายอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของการยืดอายุอาหารหรือการและก็การฆ่าเชื้ออาหารนะครับซึ่งจะทำให้อาหารพื้นถิ่นของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปสู่ในเปิดตลาดเข้าสู่ตลาดใหม่ๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้นะครับอีกทั้งก็เป็นการกระจายให้กับทุกท่านได้รู้จักอาหารพื้นถิ่นของบ้านเราให้มีเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ
จากผลงานของน้องๆทั้งหมดในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็มีอาหารหลายๆอย่างนะครับที่น้องๆได้คิดค้นแล้วก็สามารถที่จะ มานำเสนอในวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับอย่างเช่นเรื่องของขนมจีน น้ำยานะครับซึ่งก็เอาเทคนิคการฉายรังสีเนี่ยมาช่วยทำให้เส้นของขนมจีนเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืดอายุในการเก็บรักษานะครับซึ่งก็จะสะดวกในการที่จะ เข้าสู่ตลาดมากขึ้นในอนาคตครับ
ได้เห็นผลงานของน้องๆแบบนี้เกณฑ์การตัดสินนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเป็นที่น่า หนักใจสำหรับกรรมการนะครับเพราะว่าทั้ง5โครงการสำหรับ ระดับอุดมศึกษาแล้วก็2ผลิตภัณฑ์ที่เสนอสำหรับบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็มีความน่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับก็คิดว่ากรรมการก็คงจะน่าหนักใจพอสมควรในการที่จะตัดสินมาว่ารางวัลไหนที่น่าจะได้รับรางวัลนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะได้เห็นว่า อาหารพื้นถิ่นของไทยเนี่ย มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยมีความหลากหลายแล้วก็มีความน่าสนใจ ตอนนี้เรานำเทคนิคนิวเคลียร์ ทางด้านรังสีเนี่ยมาเพิ่มเติมทำให้อาหารเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดเข้าสู่การบริโภคที่มีความสะดวกมีความปลอดภัยมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ประโยชน์กับที่จะเป็นประโยชน์กับคนไทย ในอนาคตนะครับสำหรับผู้บริโภครวมถึงผู้ประกอบการที่จะพัฒนาอาหารใหม่ๆเข้าสู่ตลาดก็จะเป็นการสร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยด้วยครับ
จะต่อยอดผลงานของน้องๆยังไงบ้าง
ครับก็อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับในอนาคตเนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วว่าในหลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆผลงานเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็มีโอกาสที่จะขยายเข้าสู่ธุรกิจได้นะครับในอนาคตเนี่ยสิ่งที่สทน.ได้วางไว้ก็คือเราก็ต้องเชื่อมโยงกับทางผู้ประกอบการที่จะหยิบผลิตภัณฑ์ที่ รังสรรค์โดยน้องๆกลุ่มนี้นะครับมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์จริงนะครับเข้าสู่ตลาดแล้วเราในทางสทน.แล้วก็อาจจะมีหน่วยงานอื่นในกระทรวงอวของเราที่จะมาร่วมกันเนี่ยก็จะขับเคลื่อนให้เชื่อมโยงผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยให้สามารถเข้าสู่ตลาดได้อย่างเช่นเรื่องของขนมจีน หรือ เรื่องของข้าวเหนียวนะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรจะออกไปสู่เซเว่นได้หรือไม่หรือออกไปสู่ในห้างร้านใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งการส่งออกไปสู่ต่างประเทศซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างให้ ชาวต่างประเทศได้รู้จักคนไทยมากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ
จะมีสทน.จะมีโครงการต่อเนื่องในการประกวดอย่างนี้โครงการนี้ไหมคะ
ครับสำหรับเรื่องของการประกวดเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจะประกวดอาหารฉายรังสีเนี่ย ทุกๆปีในปีหน้าก็คงจะจัด ให้มีการประกวดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้อาจจะจัดได้ มีผู้เข้าร่วมเนี่ยไม่เยอะมากนักเพราะว่าเป็นผลกระทบจากโควิดแต่ปีหน้า เราจะจัดงานให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ เชื้อเชิญให้กับผู้ประกอบการรวมถึงนักศึกษาแล้วก็ จากหน่วยงานต่างๆมาเข้าร่วมเนี่ยให้มากขึ้นเราจะได้เห็น แล้วก็พบเจอกับผลิตภัณฑ์ที่ใหม่ๆที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะพยายามขับเคลื่อน ในปีต่อไปก็คือการเชื่อมโยงจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเมื่อเราได้ต้นแบบแล้วเราทำอย่างไรที่จะร่วมกับผู้ประกอบการจริงให้ขับเคลื่อนให้สู่การเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีอยู่ในท้องตลาดจริงๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าให้กับประเทศให้ได้ครับ
เข้าใจ